มหากาพย์รักสะบั้นลำไยไหทองคำกับปุ้ย L.กฮ. รัก 9 ปี ละครน้ำเน่าหรือรักแท้ที่ต้องพิสูจน์ จากรักหวานแหววสู่การเลิกลาสถานวงการหมอลำ และหักมุมคืนดีกัน บอกเลยว่าถ้าไม่ใช่ชีวิตจริง คงคิดว่าเป็นบทละครที่ผู้จัดอยากให้คนด่าจนติดเทรนด์ EP 1 จุดเริ่มต้นของตำนานรัก 9 ปี เมื่อหมอลำสาวพบหนุ่มอินดี้ ย้อนกลับไป 9 ปีก่อนโลกยังไม่มี ChatGPT ไม่มีเทรนด์ AI แต่มีลำไยไหทองคำกับปุ้ย L.กฮ. ที่กำลังปลูกต้นรักท่ามกลางเสียงเพลงลูกทุ่งอินดี้รักในสายฝนของวงการเพลง ทั้งคู่เจอกันผ่านเสียงเพลง ปุ้ยเป็นนักดนตรีอินดี้ขณะที่ลำไยเป็นนักร้องสาวที่เพิ่งเริ่มต้นเดินสายหมอลำ แม้ปุ้ยจะไม่ใช่พี่แบงค์วงแคลชแต่ก็เป็นผู้ชายผู้มอบความมั่นคงให้กับลำไยในช่วงที่เธอยังเป็นศิลปินโนเนม แต่ใครจะรู้ว่ารักที่ยืนยาวเกือบหนึ่งทศวรรษ จะต้องเผชิญพายุลูกใหญ่จนเกือบไปไม่รอด ต่อไป EP 2 ครับ จุดเปลี่ยนรักที่เริ่มสะดุดเพราะเมื่อเวลาผ่านไป ชีวิตก็เปลี่ยนตามลำไยดังเป็นพลุแตกกับเพลงผู้สาวขาเลาะค่าตัวพุ่งไม่หยุดขณะที่ปุ้ยยังทำเพลงของตัวเองอยู่เบื้องหลัง ปัญหาที่สะสมแบบฝุ่น PM 2.5 ลำไยเข้าสังคมเก่ง ปุ้ยสไตล์เงียบๆ ไม่ค่อยออกสื่อ เวลาว่างไม่ตรงกันลำไยเดินสายโชว์ทุกวัน ขณะที่ปุ้ยต้องทำเพลง สรุปคือ เจอกันน้อยกว่ารายการโหนกระแสมีแขกรับเชิญซ้ำ เริ่มมีข่าวลือว่าทั้งคู่ห่างกัน แฟนๆ จะเริ่มตั้งคำถาม หรือความรัก 9 ปีจะไม่พอ ต่อไปเลยครับ EP 3 ฟ้าผ่ากลาง Facebook ลำไยประกาศโสด และแล้ววันที่ 3 มีนา 2568 Facebook แทบล่มเพราะลำไยโพสต์ว่าฉันเป็นโสดแล้วค่ะ แฟนคลับเอียงวะ ปุ้ยเปิดใจ ไม่มีมือที่ 3 ไม่มีดราม่าหนัก มีแต่ปัญหาจุกจิกที่สะสมมาเรื่อยๆ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าปัญหามันเล็กๆน้อยๆ แล้วทำไมถึงเลิกกัน EP 4 ครับ ตัวละครใหม่โผล่ดราม่ามือที่ 3 บอสแดนเซอร์หล่อ ละครเรื่องนี้ต้องมีตัวร้าย ข่าวลือเริ่มลามไปไกลกว่า ว่าลำไยอาจสนิทกับบอสแดนเซอร์หนุ่มหล่อในวง และช่วงที่เธอห่างกับปุ้ยก็มีแว่วๆว่าเธอคุยกับบอสพีคขึ้นอีกครับ แฟนเก่าของบอสโผล่มา เธออ้างว่าบอสยังไม่เลิกกับเธอ ลำไยถูกโยงว่าเป็นมือที่ 3 แฟนเก่าบอสเรียกค่าเสียหาย 10 ล้านบาท สุดท้ายเคลียร์กันจบที่ 2 ล้าน บอส แล้วฉันไปเกี่ยวอะไรด้วยวะ EP ที่ 5 ครับ หักมุมลำไยกับปุ้ยคืนดีกัน เมื่อทุกคนกำลังเดือดปุ้ยก็กลับมาขอโอกาส ลำไยให้โอกาสอีกครั้ง ปุ้ยโพสต์ข้อความซึ้งผมยังรักลำไยและอยากให้โอกาสกันอีกครั้ง ลำไยตัดสินใจกลับมาคบกัน แฟนคลับแตกเป็นสองฝ่ายครับ ทีมคืนดีก็จะบอกว่า เพราะความรัก 9 ปีมันยิ่งใหญ่ ทีมเดินหน้าต่อก็บอกว่า เชื่อว่าเลิกไปแล้วก็ไม่ควรกลับมา แต่ทุกคนคิดเหมือนกันว่าแล้วบอสหายไปไหน EP ที่ 6 บทสรุปรักแท้หรือแค่ละครน้ำเน่า นี่อาจเป็นรักแท้ที่ต้องการบททดสอบ หรือรักที่ควรจะจบไปตั้งแต่ซีซั่นแรก บทเรียนที่ได้จากดราม่านี้คืออย่าตัดสินความรักของใครง่ายๆ บางเรื่องที่เราเห็นอาจจะเป็นแค่ 1%ของสิ่งที่เขาเจอ ปัญหาสะสมต้องเคลียร์ให้เร็ว ไม่งั้นอาจจะ จบแบบพายุฟ้าผ่ากลาง Facebook เมื่อเลิกกัน อย่าให้บุคคลที่ 3 มาเป็นตัวแปร ไม่งั้นจะได้เรื่องอีกแบบหนึ่งปีหน้าเจอกันลำไยเดอะซีรีส์รักนี้ยังไหวอยู่ไหม เรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆครับ ถ้ากลับมาคืนดีแล้วไปไม่รอดจะมีรอบ 3 ไหม บอสจะโผล่มาพลิกเกมอีกไหม หรือลำไยกับปุ้ยจะแต่งงานเซอร์ไพรส์แล้วคุณล่ะ ทีมลำไยขอให้พี่สาวเจอรักที่ดี ทีมหัวใจปุ้ยชายผู้เงียบแต่รักจริง ทีมบอสคนที่หายไปจากไทม์ไลน์เลยนะครับผม แสดงความคิดเห็นได้ครับ แต่ขอสุภาพนะฮะ เดี๋ยวลำไยมาเห็นนะครับก็จะเจอดี กดแชร์ด่วน ถ้ารู้ว่าเพื่อนกำลังติดตามดราม่านี้ ขอบคุณครับ